เฮ้ยเมื่อไหร่จะเลิกเรียนกันสักทีโอ้ดีมากกลับบ้านซะไปนักเรียนและนี่ก็เป็นเรื่องราวของสโนว์ไวท์แล้วก็หนุ่มรูปงามนะข้างๆเฮ้ยหิวจริงๆเลยกินแอปเปิลดีกว่าอืมดูดีไม่เบาเลยนะเธอเนี่ยสงสัยจะฉ่ำน้ำจริงๆเลยแต่ว่ากินแอปเปิลต่อหน้าสโนว์ไวท์มันจะแสลงใจบ่คะ
Hmm. Hmm. Hmm.
ไม่ อย่าอย่า No! คายออกมาครูโอ้โหใหญ่บ้านี่เป็นอะไรอ่ะเหรอนี่เธอเป็นอะไรเนี่ยเอาแอปเปิลไปค่ะครูยังไม่อยากตายครูค่ะคายออกมาคายออกมาเหรอ
Hmm.
นี่เธอ
Hmm.
ตายหรือยังคะครูขา
Hmm.
ไม่หยุด
No.
เธอเป็นบ้าอะไรของเธอนะออกไปเลยออกไปจากห้องฉันเดียวนี้เฮ้ยเด็กไม่รู้จักโตเอ้ย
Hmm. Hmm.
ครูครับดูสภาพหน้าหล่อๆผมสิฮะเนี่ย แม่แม่แม่จีบกันตั้งแต่เช้าเลยนะคู่นี้เธอเนี่ยผมสวยจังเลยทำร้านไหนอะ
Hmm.
โอ้โหใครกันนะเดินผ่านมาและใครไม่รู้จักชื่อฉันฉันชื่อราพันเซลและฉันก็เป็นสาวที่
Uh-huh.
popular ที่สุดในโรงเรียนนี้โอ้โห ผมติดกันเลยทีเดียวเฮ้ยผมฉันเอาออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
Hmm.
โธ่เอ้ยเปิดประตูก็จบเรื่องแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อยแบบนี้ก็ได้เวลาไปอ่อยผู้ชายแม่แบนเดินวันนี้นายใส่หมวกแล้วดูหล่อจุงเบยอ่ะ อีใหญ่นี่ผมจะสวยกว่าอีกตั้งเยอะเลยอ่ะแบบนี้ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเออเข้าเรียนแล้วงั้นไปเรียนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาอ่อยผู้ชายทีหลัง
Hmm.
อุ้ยเออ ขอโทษค่ะครูหนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
Hmm.
นี่เธอเดี๋ยวเหาก็มาติดฉันหรอก ฉันเปล่ามีเหามีแค่เห็บเท่านั้นเองอ่ะ
Hmm.
นี่แถวบ้านไม่มีร้านตัดผมบ้างเหรอ
No. Mm-hmm.
เอาล่ะเลิกเรียนแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะ รู้แล้วจะทำยังไงให้ผู้ชายมอง แบบนี้แหละจะต้องมองตาค้างแน่นอนโอ้โหราพันเซล ไง
Mm.
ไงราพันเซลช่วงนี้รู้สึกว่าเธอมีอะไรแปลกตาไปนะเนี่ยอ๋อแน่นอนอยู่แล้ว <gasps> ใหญ่ราพันเซล
Hmm.
แกเจอดีแน่เดี๋ยวไปเสริมนมก่อน วันนี้เจ้าหญิงทั้งสองพระองค์มาร่วมคลาสเดียวกัน
Hmm.
จัสมินและซินเดอเรลล่า เจ้าหญิงช่วงนี้เป็นพวกถ่ายเซลฟี่ตลอดเวลาเอาละจ้าชั่วโมงเรียนเริ่มแล้วนะลูกนะ
Hmm.
ยังไงเอาสมุดขึ้นมาสิ อ่าวันนี้เราจะมาเรียนประวัติศาสตร์กันนะ เออครูมองแล้วอย่าเรียกชื่อฉันนะ
Hmm.
เอาล่ะเจ้าหญิงทั้งหลายถ้าพวกเธอทำตัวไม่ดีแบบนี้ฉันจะประหารชีวิตด้วยการเป็นราชินีใจร้ายเลยก็แล้วกันฟังดีๆนะเข้าใจไหมเออราชินีน่ากลัวจังเบยอ่ะเออราชินีเบคะทรงว่าต่อได้เลย
Hmm.
เป็นแค่เจ้าหญิงจะปฏิเสธราชินีได้ยังไง ราชินีว่าอย่างไรพวกเจ้าก็ต้องว่าอย่างนั้น
Hmm.
อืมอร่อยนะวันนี้เออข้าวพะโล้อร่อยดี เป็นเจ้าหญิงก็ต้องกินเหมือนกันนะ อ๋อซินเดอเรลล่าสวัสดี
Hmm.
กินได้อร่อยนะดูน่าทานมากเลยแต่ว่าฉันต้องทำให้จานมันดูสวยก่อนนะเอองั้นมาจัดเรียงอาหารกันเลยดีกว่าบรอกโคลีตรงนี้ข้าวโพดตรงนั้น
Hmm. Hmm. Hmm.
แครอทพริกหยวกถั่วด้วยโอเคทุกอย่างพร้อมแล้ว ซินเดอเรลล่านอกจากชอบทำความสะอาดแล้วเธอยังชอบความ
Hmm.
perfect อีกต่างหากเออใหญ่นี่เมื่อไหร่มันจะได้กินวะนะแครอทแข็งเป็นบ้าเลย
Hmm.
ได้เวลาเรียนวิชาพละแล้วลูกเออซินเดอเรลล่านี่เธอเข้าคลาสผิดหรือเปล่าเนี่ยคนอื่นนะเขาใส่ชุดกีฬากัน เธอจะใส่ชุดราตรีแบบนี้มาออกกำลังกายไม่แปลกไปหน่อยเหรอ
What?
เธอใส่รองเท้าอะไรมา
Hmm.
โอเคโอเคเดี๋ยวหนูเปลี่ยนเองก็ได้ดูสิคะ
Hmm.
sneaker แบบนี้โอเคไหมคะครู
Hmm.
แล้วรองเท้านี้ก็ทำมาจากเวทมนต์นะคะครูเออรองเท้าจะทำจากอะไรก็ช่างออกกำลังกายได้ก็พอละ อ้าวจัสมินเพิ่งมาเหรอ มาพร้อมกับพรมวิเศษ
Hmm. What?
อ๋อก็เสือออกกำลังกายไงคะเอาล่ะตั้งใจออกกำลังกายกันนะลุงนะ
Hmm.
เฮ้อ ใหญ่ๆคนนี้เออมันลอยได้มันเป็นผีหรือเปล่าเนี่ย เออนี่ฉันเหนื่อยจนตาลายเลยเหรอเนี่ย โอ้โหนี่เราขอหวยกันเลยดีไหมซินเดอเรลล่า
Hmm.
ทำได้ยังไงบอกกลฉันทีเออเออค่ะเออโทษทีไม่ได้ยินอยู่สูงค่ะเดี๋ยวลงก่อนนะคะ
Uh-huh. Mm-hmm.
เหนื่อยจังเลยนะคะวันนี้
Hmm.
เอาล่ะผมจ๋าทำได้ดีมาก และสาวผมแดงนี่เป็นไผ่กันนะ
Hmm.
รู้จักหรือเปล่า
หืม
ก็เงือกน้อยของเรานั่นเอง มาเรียนทีก็ลำบากต้องเอาอ่างกะละมังมาด้วยแบบนี้
หืม
ไอ้สวยแล้วลืมทำการบ้านมาได้ยังไงอะ เฮ้ยวันนี้สวยแน่ๆเลยแอเรียลลองมาตอบคำถามหน้ากระดานดูสิลูกหนูน่ะมีหางแบบนี้เดินยากอะช่วยหน่อยสิ
Hmm. Hmm.
Hmm. Hmm.
นางเงือกมีหางก็ต้องให้เจ้าชายแบบนี้มาอุ้มมาค่ะอยู่โลกใต้น้ำมันก็ค่อนข้างจะน่าเบื่อหนูก็เลยฝึกตัวเองด้วยการทำการบ้านโอ้โหเธอนี่เก่งมาก
หืม
ไปนั่งที่ได้แล้วได้เกรด เอ นะวันนี้เจ้าชายพาไปดี โอ้สาวงามคนนี้เป็นไผ่กันเนาะ <laughs> ฉันชื่อเบลนะ แล้วฉันก็มีเพื่อนสนิทเป็น ไงคะคุณนายพอดไงจ๊ะเชฟ
Hmm.
<laughs> วันนี้สบายดีนะ เออยายเน่บ้าไปแล้วละไงเนี่ยเออคุยยังไม่หยุดเลยอ่ะมันควรจะเข้าโรงพยาบาลบ้าได้แล้วมั้งพูดกับถ้วยจานแบบนี้ได้ทุกใบเลยเหรอ
หืม
อะไรนะเออผู้ชายคนนี้หล่อเหรอนี่ลองดื่มชามะ
What? No.
หืม
เอาล่ะครูจะสั่งการบ้านวิชาเคมีนะ
อ่าฮะ
เอลซ่าก็ต้องการการศึกษานะคะครูเฮ้ยวิชาเคมีแบบนี้เอลซ่าไม่สนใจเลย งั้นเรามาทดลองกันเลยนะจ๊ะ ไม่ เจ้าแข็งจะผสมสารแบบนี้เข้าด้วยกันได้ยังไงเดี๋ยวโรงเรียนก็ระเบิดตายกันพอดีอ่ะ เฮ้ยต้องสีเขียวนี่สิครูนี่ก็ไม่รู้เรื่องเอาซะเลย
หืม
เฮ้ยแบบนี้น่าจะได้นะ บอกเลยว่าฉันไม่สนใจเรื่องเคมีสักนิดแต่ว่าฉันน่ะเก่งมาก แม่เจ้าหญิงเอลซ่าฉลาดมากเพคะ อยากจะไปโรงเรียนที่เต็มไปด้วยเจ้าหญิงจากดิสนีย์ไหมคอมเมนต์บอกเราเลยอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้แล้วกด subscribe ช่องของเราคุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ได้อีกจากชุมชุมว้าวยังไงล่ะ